อ่าก็ขอเจริญพร แก่ญาติโยมพุทธบริษัท ศิษยานุศิษย์ของสมเด็จพระราชมุนีสามีรามคุณปรมาจารย์ หรือที่เราเรียกว่าหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำในจืด แห่งวัดปะโค ก็เนื่องในโอกาส ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ที่จะถึงนี้ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จะผ่านไป ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จะถึงนี้ ก็อาตมา ก็ขออำนาจ คุณพระศรีรัตนตรัยก็คือคุณพระพุทธคุณพระธรรมและคุณพระสงฆ์ ตลอดถึงขอบารมีต่อองค์สมเด็จเจ้าพระโคหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำจืด ขอบารมีต่อพระมหากษัตริย์ทุกๆพระองค์ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองคือพระสยามเทวาธิราช และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลนี้ ก็ขอได้คุ้มครองให้ญาติโยมพุทธบริษัท ทุกคนทุกท่าน จงให้มีแต่ความสุขให้มีแต่ความเจริญ ปราศจากทุกโศกโรคภัย คิดสิ่งใดก็สมความปรารถนาทุกประการ และขอให้ทุกท่าน จงตั้งสติ ตลอดถึงตัวปัญญาคือแสงสว่าง ที่จะนำทางของเราให้ไปถึงจุดหมายปลายทางแห่งชีวิต การดำรงหน้าที่การงานก็ขอให้ญาติโยม ได้เจริญในหน้าที่การงาน ขอให้พบแต่ความสำเร็จ คำว่าไม่มีคำว่าสำเร็จนั้นก็ขอได้อย่าอย่าได้มี ขอได้พบ สิ่งที่ดีและสิ่งที่งาม สมที่คณะญาติโยมทุกคนทุกท่านได้ปรารถนา สามร้อยหกสิบห้า วันที่จะผ่านไป สามร้อยหกสิบห้า วันที่จะถึงนี้ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือว่าปีงูใหญ่ ก็ถือว่าปีงูใหญ่นี้ก็เป็นงูที่เป็นมงคล ก็ขอให้ญาติโยมทุกคนทุกท่าน จงดำรง สิ่งที่ดีและสิ่งที่งาม งามพระพุทธเจ้าบอกว่างามในเบื้องต้น งามในท่ามกลาง และก็งามในที่สุด ถ้าเรางามในเบื้องต้น งามในท่ามกลาง และงามในที่สุด ผลสำเร็จนั้นก็ตกจะมาอยู่ที่ตัวของเราตลอดถึงด้านครอบครัว ก็ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จะผ่านไปและปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จะมาถึงนี้ อาตมาก็ อ้างเอาคุณพระศรีรัตนตรัย ก็คือคุณพระพุทธ คุณพระธรรม และคุณพระสงฆ์ ตลอดถึงขอบารมีต่อองค์สมเด็จเจ้าพระโคหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำจืด ตลอดถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลนี้จงคุ้มครองให้คณะญาติโยม พุทธบริษัทจงอยู่ในศีล จงอยู่ในธรรม ตามหลักคำสั่งสอนของพระบรมศาสดา และพรทั้งสี่ประการคืออายุวรรณะสุขภระ ปฏิภาณธนาสารสมบัติทุกคนทุกท่าน เทิน